กราบคารวะพระอาจารย์ และพระพิพันเต และสวัสดีเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปนะครับ ผมพระดำรงอินทภัทโท บวชรุ่น 5,000 ครับ ก่อนบวชก็ รับราชการเป็นอยู่กับกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็มีความยินดีนะตอนนี้ได้มารับบุญดูแล พระอาพาธที่ค3นะครับ <coughs> ผมก็จะมาสาธิตในเรื่องของการผสมนะครับ พลูคาวตรีผลากับ นะครับพลูคาวตรีผลา กับเกลือหิมาลัยนะครับด้วยกันนะครับ วิธีการผสมนะครับทุกขั้นตอนที่เราทำที่นี่นะครับ ทุกอย่างก็จะเป็น ดิโพสหมดฮะคือสะอาดเชื่อถือได้นะครับทุกอย่างนะครับ นี่กูก็จะสาธิตนะครับเรื่องของการผสมนะครับ เราได้พลูคาวตรีผลาจากอาจารย์ปรเมศนะครับแล้วก็ได้เกลือหิมาลัยจาก อาจารย์ถาวรนะครับ มาผสมกันนะครับวิธีการผสมนะครับก็1ขวดนะครับเราก็ใช้เกลือ หิมาลัยนะครับใส่เข้าไปนะครับเกลือนี่เราดูแล้วประมาณ1ซองพอดีนะครับใส่เข้าไปครับ แล้วก็ทิ้งไว้นะฮะเขย่านะทิ้งไว้ฮะ ให้ละลายให้ เป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะครับ แล้วเสร็จแล้วนะครับเราก็ครับมีขวดนะครับ ที่ได้รับ ความเมตตาจากอาจารย์ปรเมศนะฮะบริจาคมานะครับประมาณ 1,000 ขวดนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นขวดอย่างนี้เป็นขวด dropper นะฮะเพื่อที่จะให้พระ ทุกรูปนะ ได้พกติดตัว สะดวกนะครับเพิ่มเวลามีอาการก็ใช้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนนะครับตอนนี้เกลือนี่ละลายหมดแล้วนะครับ ก็ดูดนะครับ สลิงนี่เป็นสลิง10 ซีซีนะครับ ก็ดูดประมาณ10 ซีซีพอดี ครับ แล้วขวด dropper ที่ได้มาก็ประมาณ10 ซีซีพอดีนะครับ แล้วก็ใส่นะครับ เห็นไหมครับ ก็ได้พอดีเต็มขวดนะครับ วิธีใส่มันจะมีจุกนะครับจุกใส่ตรงนี้นะครับ ที่ใส่ให้ดูก็เดี๋ยวเวลาเรามาเติมก็จะได้แกะได้นะครับแล้วเราก็ปิดฝา ครับ ท่านี้นะครับขั้นตอน วิธีใช้นะครับเมื่อมีอาการระคายเคืองระคายคอนะครับแล้วก็เปิดจุกนะครับ แล้วก็ อาปากหยอดลงไปนะประมาณ 5-6 หยดนะที่ลำคอโดยไม่ต้อง ดื่มน้ำตามเพื่อจะให้ น้ำยาเนี่ยออกไปในลำคอนะ ให้ทั่วนะฮะให้ทั่วๆเลยนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้นะครับเสร็จแล้วนะครับ เราก็เก็บได้พกติดตัวนะครับ เมื่อหมดแล้วเราทำไงนะครับเมื่อหมดแล้วปุ๊บนะครับเมื่อหมดแล้ว แล้วก็มาที่ บุญรักษาของแต่ละไซต์นะครับมาขอ พลูคาวตรีผลาจาก อาจารย์ที่รับบุญนะครับ แล้วก็เอาสลิงนี้ต่อเติมได้นะครับใช้สลิงเติมนะครับ อาจารย์เขาจะเติมให้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็ทุกคนก็จะมีเกลือนี่อยู่แล้วนะทุกไซส์ก็เอาเกลือผสม การผสมก็ตามรสชาตินะประมาณนี้นะครับดูนะครับประมาณนี้แล้วก็ใส่ไปเนี่ย นะครับ จะเขย่านะครับ แล้วก็ปิดฝาเหมือนเดิมนะครับ ครับแล้วก็หมุนแล้วก็เก็บพกพาได้1 dropper เนี่ยเก็บได้ใช้ได้ประมาณ4ครั้ง นะครับต่อหนึ่งลูกนะตรงนี้เราก็มี1นะฮะ เก็บพลูคาวตรีผลานะครับ แก้ไอเจ็บคอลดไข้นะครับ แล้วก็ผสมกับยาแพทย์แผนไทยแผนปัจจุบันด้วยนะช่วยเหลือกัน ตอนนี้ยอดที่เราดูแลอยู่ที่คอ3เนี่ยตอนแรกเรามีผู้ป่วยอยู่200กว่าๆนะครับ เมื่อเราใช้นี่ประมาณ 3-4 วันไปเนี่ยนะฮะก็ตอนนี้ยอดผู้ป่วยเราเหลือประมาณ70รูปเองนะครับแล้วทุกคนที่นี่ก็ไม่มีเสียงไอให้เราได้ยินแล้ว ก็แสดงว่ามันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็อยากจะให้ทุกไซต์ได้ทำอย่างนี้นะครับจะได้ช่วยกันในเรื่องของ พระที่อาพาธพระที่เจ็บคอนะฮะไอเนี่ยจะช่วยได้มากเลยครับก็ผมก็ขอเสนอเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ